ผู้เลิศล้ำประดุจว่า ดาราชาย วรกายผิวพรรณแปลกคนในพื้น บ่มีไฟในเรือกายาผู้ทอง เกศางามสะอาดเยี่ยมดังได้อ่อนมัน กายกะหอมดังใดพงอยู่สุขคนทาง พระเนตาเงางามเสียดไปคนเพอ น้ำของเธอคือแก้วกากีสวยสง่า มเหสีพระราชากษัตราธิราชไทยอาศัยยังอยู่ป่า ขนมนางหลายเจ้าเรานำเป็นหมู่ เพราะว่าพระพี่เจ้าห่วงหาหมู่ผู้ชาย อันสนมผู้รับสาย แก้วกิ้งกากี หน้าสติเลือยอดโยสวยวังกวง ชายคำกวางบ่มาพอ พ่อตาให้เลี้ยงนำคำพในก้าวหักคำพ่อพบผู้ใด อันความสุขว่าทายสรรพสิ่งเงินทองแต่ว่ามองหัวใจ หากว่าเป็นผู้สาวนี้ อีสติเขาข้างไว้ส่วนไหนๆก็เคยมอง อยากได้ผัวมาชมสิมางมอยู่จังสีฉันนี่อยู่บ่บาง แม่นมีคำหมื่นล้านประมาณพอภูเขา ขันว่าหัวชมกระดังใสยามแรง พญาเพ็งเมียแก้วข้างในวิมานยา เว้าขึ้นมาทุกใจแนวเป็นสาวลา ใจ ห้องใน แม่ลาสังการ นี่น้อง มเหสีพระองค์เจ้ากษัตราปกครองแทน ในมโนอังแหลงคือคังไว้อยู่ก่อนฉันคือกากี เป็นมเหสีของพระเจ้าพมทัตแห่งพระราณสีนครเพราะความงามของฉันเสด็จพี่จึงจำกัดฉันไว้เพียงตำหนักเสียออกไปใส่บ่ได้เลย
เฮ้สี่เพคะ
ว่าจะได้โซฟา
พวกของฉันอยู่ในนี่นะพวกของฉันนี่ เบื่อเพคะ
เบื่ออีหยังโซ
แล้วว่ามันสั่นร้อนซ้ายหน้าตาดีๆต่อออดแต่แอบบอกเคยผ่านหูผ่านตามาให้พวกของฉันเห็นจักถือพวกของ กันหลายๆคนสิว่าเท่าก่อนได้ผัวติเพคะ
เฮสตีเพคะ จังไหนล่ะกาลี
ผู้ดีพวกมองฉันเนี่ยได้ข่าวมาว่าสิมีมานพหน่อยมาเล่นสกาก็บอกพงมาทัดเพคะ
มานบด้วย
พวกมองฉันเนี่ยก็เลยมีความคิดว่าสิพาเฮซีไหลเอาไปเบิ่งคนลาเพคะ
เฮ้ย หุบปากแล้วเนี่ยพวกสนมสั้นตั้ม
โอ้ย เจ้าแห่งตำก็ไฟตอนเนี่ย
เล่ากระตั้มติ
ใช่
พวกเจ้าสิมาบอกเหสีเลียงพุทธสอนนอนไส้บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นส่งสีหีขึ้น
เอาเพิ่นคืนแล้วสงสัยจะเมีย
องค์เหนือหัวให้เราเบิ้งแง่งองค์เหสีให้ดี ลิ้นว่าให้ไตไล่ไว้ตามหามเพราะขวัญกูนะ เข้าใจปะ
แน่
เข้าใจ
เขาขอเบิ่งจังหน่อยบ่ได้บ่
นั่นเห็นบ่เห็นแน่
เพคะ
เหสีหีขึ้นแล้ว
นะ องค์เหนือหัวนี่คันเห็นว่าได้นี่ข้อขาดใช่ไหมเพคะ แต่ว่ามานบน้อยซุปนั่นกับลอยอีนี่เราค่อยคอสากอีกนะ
ว้าย
เอาจังสิ มื่อนี้เดี๋ยวมั่มฉันจะไปจอบเบิ่งก่อนพวกเธอทั้งหลายจะต้องดูแลเหสีดีเข้าใจปะ
รับทราบ
ให้เราไปเช็คไม่ผู้ชายก่อน
โอเค
ขันใหญ่จริงเฮาสิบอกเหสีไปเบิ่ง
เอ้ย เร็ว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 
ใส่นอ
อย่างนี้ดีว่าบัด
ว้าว สวย พอแล้ว
พ่อนะ
56เทิร์นล้วนๆโอเคผ่านไปผ่านไป
สวัสดีค่ะท่านมานพ โอ้ โอ้ ว้าว
หน้ามันเป็นซ้ำๆบ่
ว้ายพี่ค่ะพี่ค่ะเบิ่งไก่ๆมารอเราออกการรูปร่างกำย่ำขอกำหำเนี่ย
โอ้บ่หันใจ
พัดก็หัวค่ะแถบนะ พี่ค่ะพี่ก็ได้ยินข่าวว่าสิมาแข่งสกัดกับองค์พรหมทัตแมนบอกค่ะ
แม้แล้วล่ะจะไม่สาวคนสวย พวกพี่ทั้งสามนี่นะ เดินทางมาจากบ้านเมืองของพวกพี่เพื่อจะมาขอเล่นเกมสกากับผมพมทานเสน่ห์
ก่อนสิไปเล่นเกมสกามาเล่นน้องแน่นหมูก่อนนะ
โอ้ย สวัสดีค่ะท่านมานะ
สวัสดีครับ
โอ้ยท่านมาดเนี่ย โอ้ รอส่งความหลังความลืออีหลีน้ำเพค่ะ
อีหลีบอกพะนาง
ก่อนสิไปเล่นสกาเนี่ยพอสิมีเวลา มาเล่นบักดีกับจัก2 นาทีว่าเพคะ
ผู้สวยผู้โจผู้งามปานนี้มีเวลาให้เราเนาะคนสวย
ผู้หญิงเมืองนี้เป็นตาย่านเนาะ เอา แม่นาง แม่นางคนที่อยู่ในฝันของเรา แม่นาง แม่นเจ้าอีหลี
นี่ท่านเป็นไผกันนี่ฮะ ราคาดีจังไหนมาจับมือถือแขนของเราเนี่ยถ้าเกิดเสียหน้าอาถรรพ์ อยู่หัวที่เรามันตกใจเว้ย
แม่นาง
ฉันที่เดือดร้อนเข้าใจปะ
เจ้าหูมาสองสามมือมานี่ว่าฝันเห็นแต่น้ำเลยนะ
มันเห็นได้จังไหนล่ะ
แต่ว่าเหตุจังไหน เหตุจังไหนเขาเจ้าสิได้หูจักกันนี่ไหม มาทำความรู้จักกันดีกว่าไหมนะมา
เรามีผัวเลย ปล่อยแขนของเราดีท่านก็ไม่อยากเดือดร้อนนี่ฮะ
แม่นาง
โสภา
เราไม่ได้สิเห็นอย่างเจ้าเลยได้ไหมนะ
ซอยแล้ว
อัวนั้นอยู่เมืองจีนขี่เครื่องบินมาอยู่เมืองไทย อัวเป็ดอัวก็กินไล่เนื้อไก่อัวก็กินดี ลูกซีนอัวก็กินได้ ทอดไข่อัวก็กินดีแต่ไม่มีหีอัวอยู่ไม่ได้ เอาขอเสียงหน่อย โอ้อาจารย์ไส้คือห้องแห้งของมูแต่
บ่เป็นเอามักคำลงท้ายบ่
แสดงว่ามาคำลงท้ายดิ กากี กากีของพี่กากี เอา
ถวายบังคมพระยาค่ะองค์เจ้าของผู้มาถวายบังคมพระยาค่ะ
อันนี้พวกมานพน้อยทั้งสามนี่ว่ะเอาละท่านมานพถึงเวลาในการแข่งสกาของพวกเราแล้วสักษะบ่เสียเวลาขึ้นทั้งบัลลังก์กลางสกาให้เราเนี่ยมาเร็ว
เกมสกาในเทือนี่ระวังวิไตคุณตรากับ
ท่านได้กลางจอย
เจ้าพมมาทัดเวทไตในเป็นป้ายแพ้ได้พี่น้องอย่างเป็นห่วงน้ำนางแล้วองค์เหนือว่าพมมาทัดชนะในข้าวนี่หลายวันแล้วบ่มีใช่จักเถื่อหยอดเวทไตเห็นเมียพ่อพระองค์เก่าป่า ให้แพ้แก่เกมแล้ว เห็นนางในฝันนั้นก็คือพระกากีห่วงแต่พระนางกากีเกมสกาได้เทือนี่ก็เลยแพ้กับพระองค์เจ้าพมมาทัด
เข้า บนนอน เป็นหมอนทาง คือจังมันคอยทาง คือสิท่าเจ้าของเก่า คิดแล้วพาใจเหงา คิดเห็นหน้าผู้เสือเหลือไว้ แต่กินไอ หมอนเอ้ยหมอน หมอนไอ้หมอน เมาไปหมอน หมอนไอ้หมอนกันเป็นเจ้าปากได้ แทบที่บอกหอดความมอง แทบน้ำตาไหล นองเบิ่งแต่หมอนได้นอน จัง คนอกหักส่งเสียงหน่อยแล้ว จังสีละนอสมพ่อเป็นพาเป็นสอนนอนคนเดียวได้บ่ถ้าบ่มีน้องของฟัง มีน้องมีสุขกว่าพี่มีทุกเมื่อจากกันโอ้ความรักมันสีเล พอเลิกงานพากันยางซื้อหมอนฝากดีใจกันสองทางได้หมอนฝากใบไม้ นอนใจ นอนกอดนอนหอมความรักเขาถนอมร้องเอาใจใส่โอ้ยบอกที่แท้เจ้าสิไปเพิ่งมาคิดได้ตอนเจ้านี้ตามใจ นี่แค่ไอ้แค่ใกล้ใจมาทางหน้าเกิดที่ตั้งแต่มอนภาพสะท้อนละเก่าเก่ามันไปคนอยู่ใกล้ที่คงอยากบ่เนาะว่าผู้หลังมันกลุ่มหัวไว้ที่แค่ภาพทางดังตรงใจเขาเป็นหมอนโซ่เศร้าคือเจ้าที่โอยมาหมอนข้างนั้นเจ้าว่าบ่เป็น แต่ก็เห็นเจ้าหอมทั้งใบ ข้าเป็นคนข้ามีหัวใจ ยอมอ่อนไหว เจ็บช้ำก็หมอนด้วยภาพเก่ามันคอยสะท้อนสงสารหมอนเหลือเกินหัวใจ ยังได้มีแนวเนียนมอนข้างยังได้มีแนวเนียนมอนข้างคือไปทางพ่อเจ้าของเก่าเห็นที่น้องเลยละมอนเศร้าใจแล้วอยู่บ่เศร้าตั้งแต่เก่าเจ้าอยู่มอนใส่เจ้าอยากไปละมอนมอนมอนคำงามเห็นมอนแล้วหัวใจช้ำเป็นยังใจดำแต่ทำได้ ขอบคุณพี่สูด้วยนะครับ ขอบคุณยาแก่ไอเด้อขอบคุณที่หอยจากลพบุรีด้วยนะครับ ขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะครับผม พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอผ่านมา ถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งอะไรจะพอสอได้ อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจให้ยังคงมัน คำสัญญาที่ต่อกันคือเจ้าเท่านั้นให้ยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขา อย่างคู่ยอกเย้าตัวเราแทบจะเป็นบ้า ไม่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาบวกเวลา แล้วก็ลาย ใจ ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ สัญญาไว้สิบอกไม่ไผ่ละมาไก่ครั้งนี้ละครั้งเดียวตอนนี้ไม่เคยบอกกันนับมือนับเลยค่อยมาโทรหาให้รักษาตัวเองและกายไม่แต่ชอบอาวรน้ำแทนดีมักเป็นโทรมาบอกว่าเจ้านั้นเป็นไป
ยืนร้องไห้แทบออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสา มันเจ็บอยู่เด้อมันถูกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้ไอ้มาเพื่อบอกลากันบอกสายหักเจ้าแปรตายแล้วสุดท้าย ได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นมา ให้มันเสียเวลาพวกแค่ติดต่อวิชารักอกหักแล้วนะ ที่มีใครรอมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอตอนวิญญาเข้ามาปลอบใจอย่าท้อ พอต่อสิบเรียนเก่งพอต่อสิบเรียนเก่งจากไปเดินเดินไปผ่านเอาภาษาความรักเธอนี้บ่มี คืนบอกในคืนนี้ก็มีสัญญาถ้ากรรมการป่ามาแรงใจถ้ากรรมการป่ามาแรงมาลงแหกใจอาย แทนใจอาย เอาสู่พอเนาะสู่พอเนาะ เสียงแค่อายเสียงแค่อายเอาเป็นลายเรือน้ำลงยาว เออว่าใจยิ้มว่า จากเออว่าใจยิ้มว่าเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแค่ แน่นโต สาวเอ้ยมาค่อยรอ ตอนหล่อนคอยมาคอยหรือมันผู้ดา แม่แน่แน่ มาแท้บอกเคยเปลี่ยนใจ จอยแลนละแทนอายออกลายจึงหักเจ้าลายถึงตายกระซาง คนโตโตโตฟังเดียาวแท้เขา หลับจอยของโดนดังจนจนเราเวียนวนมาเป่าเอามือเข้าแขนเป่าเขามาหยอดไปมาละละเอ้ยนางเอ้ยหยอดหยอดไปมาละละเอ้ยนางเอ้ยอยากเคยของแม่เจ้าดีอยากเสมาสอดเยี่ยมหมอนเจ้าแต่นอยาที่ทอละใจก็กับลูกตังยังเลไทย ผู้เป้บอกมีผู้มามักมาสมัครหัวใจละไปนอนางนอก มีเกลือของและของใจเจ้าแต่บอกก็จะว่าต่อแตกเรื่องสาว หากเจ้านี้บ่มีผู้เชยชมอย่าบังคมมีอย่าบังนะทั้งอาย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  เสียงแค่อายเสียงแค่ อายเอาเป็นลายเรื่องน้ำโลก จากและเออว่าใจ เป่าเกี่ยวเศร้าเป็นภาษาแค่ ลพบุรีส่งเสียงไปแล้ว ไม่นะไม่เออ ผูกพันสัญญาหัวใจ ไม่สบายที่สายฟ้าเป็นพยาน ยกล้อเรือแรงสงสารช่วยเป็นสะพานที่มาไปถึงตัวเรา เพลงในมันวันผ่านมาตลอดเวลาออกอาทรร้อนหนาว ที่ทำลงสะพานฟ้าเป็นดาวก้าวไปข้างหน้าบูชาผู้มีพระคุณ ไม่ใจจำโจทย์ คือบททอแทนแรงเรือลมเอาเสียงร้องบอกแทนความคันแค่รับอายุต่อเมื่อนับเธอเสมอมา วิ่งวันเลือฟ้าเป็นพญาเดียวซอยวิ่งวันฟ้าเป็นพญาเดียวซอยจากหัวใจบ่เหลือคนพี่น้องย่อยอมส่งเสริม เริ่มแต่ต้นจนกระทั่งไปบอกสลายลายเงินไว้ใจดวงลอย คอยอันอยู่สู้กับน้องยังหนาอ่อนคอยอันอยู่สู้กับน้องยังหนาอ่อนเป็นว่าขอลำเด็ดอ่อนเลยแดดอ่อนสอดแง่บอกแง่แง่เป็นแสงไฟส่องเส้นทางสว่างแก่จนถึงนั้นความฝันบ่มีวันลืมลงสมคุณคุณค่า หากเจ้าบ่ฮู้ที่เว้าความได้หากหมดหัวใจยกไว้ใส่พานทั่วประเทศแฟนเมตตาสงสารทั่วประเทศแฟนเมตตาสงสาร ไม่ลืมบุญคุณสัญญาสาบานให้คิดว่ายังเป็นลูกเป็นหลานจากบนฟ้าถึงอาดานพระแม่พญานาคราชคุณลุงป้า แม่พ่อคุณลุงป้า แม่พ่อก็ยังมีพี่น้องพี่น้องที่วันนี้ย้อนผู้ใดความรู้สึกยังบันทึกจารึกไว้ในใจห่วงอาวรณ์ขออวยพรแฟน ทุกตัวแล ที่สู้
แต่สุวรรณวันอากาศอีก